ธรรมะ พระอริยสงฆ์ การทำบุญต้องอาศัยศรัทธา
การบำเพ็ญบุญกุศล มันก็ต้องอาศัยความพอใจ ความเลื่อมใส เป็นที่ตั้ง สาเหตุที่จะมีอานิสงส์มากนั้น ก่อนที่เราจะเลื่อมใสใคร เราก็ต้องมองเห็นว่าคนนั้นๆ มีคุณวุฒิที่สูงกว่าเรา มีคุณวุฒิที่สูงทีเดียว จนทำให้เราเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่ง เมื่อมันพอใจเต็มที่แล้ว ความตระหนี่เหนียวแน่นในสมบัติข้าวของหรือวัตถุทานต่างๆเหล่านั้น ไม่มีเลย ยอมสละออกให้ด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง นี่ทำให้กิเลสนั้นเบาบางไปตั้งเป็นกองเลยทีเดียว ทำให้ความตระหนี่เหนียวแน่นต่างๆนั้น ถอนออกไปจากจิตใจอย่างมากมาย
หลวงปู่เหรียญ บรลาโภ